สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่สวนคุณไก่นะคะ เป็นสวนมังคุดนะคะ ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ คือวันนี้เราจะมาทดสอบรถตัดหญ้าเนาะ ทดลองรถตัดหญ้าที่สวนคุณไก่ คือส่วนมากอะค่ะ สวนคุณไก่นะคะ จะเป็นหญ้าแบบเป็นหญ้าเถาวัลย์นะคะ อืม เป็นหญ้าเถาวัลย์เนาะ ก็คือ ส่วนมาก ตอนนี้นะคะ อย่างที่ รู้กันอยู่เนาะว่ายาฆ่าหญ้ามีราคาที่สูงที่สูงขึ้นไปมากเลย บางส่วนก็คือไม่ได้อยากลดการใช้ยาฆ่าหญ้าลงเนาะ
จ้างเขาตัดก็แพง
เออจ้างเขาตัดก็แพง ตัดที่มันเป็นตัว
เครื่องอ่าเครื่องเวียง
เครื่องเหวี่ยงก็เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยเหนื่อย
อ่ะวันนี้เราก็เลยจะมาลองให้ลองถามความรู้สึกคุณไก่นะว่าก่อนตัดหญ้า ก่อนลองเครื่องตัดหญ้า OREC ของเราเนาะกับหลัง การลองเครื่องตัดหญ้าว่าจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง โอเคหรือไม่โอเคยังไงเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาตัดกัน เดี๋ยวก็จะมีน้องโน้ตน้องโน้ตช่างประจำร้านของเราแนะนำการใช้รถตัดหญ้าให้นะคะ
สวัสดีครับโน้ตนะครับอ่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานรถตัดหญ้า OREC เนาะ อันดับแรก การก่อนที่เราจะ ตัดหญ้าเนี่ยกันก่อนที่เราจะสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยเราก็จะมีการตรวจเช็คอยู่นิดนึงก็จะมี อันดับแรกนะครับ ก็จะมีการตรวจเช็คใบพัด นี่ตัวใบพัดตัวนี้ ตัวนี้ต้องหมุนได้นะครับ เวลาเราตัดไปเนี่ย ถ้าตัวนี้ไม่หมุนเนี่ยมันจะเกิดการสั่นสะเทือนอย่างแรงเลย มันก็จะเปลืองใบมีดด้วย ในส่วนต่อไปการแนะนำใช้งานก็จะมี มีตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือคันเร่งคันเร่งเวลาเราจะลงใบมีดหรือว่า จะต้องการความเร็วเนี่ยเราก็ใช้คันเร่งเร่งเอาอันนี้จะเป็นเร่งอันนี้ก็จะเป็นเบา ส่วนตัวคันเร่งเอ้คันสีแดงตัวนี้คือคันเดินหน้าถอยหลังหรือว่าถ้า สะดวกใช้เป็นเท้าก็จะใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับเนี่ยตัวนี้ใช้ได้เลยกดเดินหน้าถอยหลังได้เลย แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น diff lock ไอตัว diff lock เนี่ยเอาไว้เวลาเราติดลมหรือว่า ติดโคลนเนาะไปไม่ได้ four wheel อาจจะไปปุ๊บแล้วหมุนไม่พร้อมกันพอเราใส่ diff lock เนี่ยล้อหลังก็จะหมุนไปพร้อมกัน อ่ะ งั้นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันครับ อ่ะฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมีแค่ ตัวคันลงใบมีดเอ้ยคันคันลงใบมีดตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวลงใบมีดเนาะขึ้นลง อ่าตัวลงใบมีดแล้วก็จะมีตัวลงใบพัดตัวนี้ก็คือถ้าเราเอาตัวนี้ลงปุ๊บเนี่ยใบพัดก็จะเริ่มทำงานเลย แต่เวลาเกิดเหตุขัดข้องเวลาอันนี้ ดึงดึงตัวนี้ขึ้นเลยปั๊บตัวนี้ก็จะดีดกลับมาเอง ครับแล้วก็ ก่อนสตาร์ท ก่อนสตาร์ทตัวนี้ต้อง มันจะมี safety start อยู่เนาะ อยู่ที่เบาะแล้วก็อยู่ที่ตรง เบรกด้วยแล้วก็ก่อนสตาร์ทเนี่ยเราก็ต้องเบรกก่อนเพื่อความปลอดภัยอ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทครับ อ่าแล้วก็กดเบรก โอเค แล้วก็เร่งคันเร่งได้เลยครับถ้าจะเริ่มตัด อ่าเร่งสุดเลยนะครับ ครับใช่ แล้วก็เอาอันนี้ลง ลงก่อนสักสี่สิบเซนพอ แล้วตรงนี้ก็ลงเลย อ่าตรงนี้ก็เริ่มตัดได้เลยครับตรงนี้ก็เดินหน้าถอยหลัง
ก็ได้ทดลองตัดกันไปแล้วนะสำหรับรถตัดหญ้า OREC ของเราเนาะเป็นยังไงบ้างคะพ่อ
ก็
หลังจากการตัดแล้วคิดว่า แตกต่างไหมกับการตัดด้วย
เครื่องเหวี่ยง
เครื่องเหวี่ยงอืม
แตกต่างกว่ากันเยอะ
แตกต่างกันเยอะเนาะ
อ่ากันเยอะไวไฟเยอะ
อืม ไวกว่าเยอะ
ไวไฟเยอะ
อืมสบายไหมคะ
ทุนแรง สบาย
ทุนก็คือสังเกตนะคะตัดแค่แป๊บเดียวเองเนาะพ่อไม่ถึงห้านาทีเลยเนาะก็ได้ ได้ไปเยอะเหมือนกันนะตัดไปเยอะถ้าเกิดทั้งสวนนี่ใช้เวลาตัดประมาณประมาณเท่าไหร่คะสามชั่วโมงนั่นแหละเกือบครึ่งวันกว่าจะเสร็จอะเนาะพอเนาะแต่พอใช้รถตัดหญ้าก็แป๊บเดียว แป๊บเดียวเนาะนั่งสบายอืม ประทับใจไหมคะ
ประทับใจ
<laughs> ต้องถามถึงความประทับใจแล้วแหละเนาะ
คล่องตัว
อืมอืม
สะดวกสบายประหยัด ไม่ต้องจ้างคนแพงๆหม้อละสองร้อย
อืม เนาะหม้อ
จ้างเขามาตัด
หม้อละสองร้อยแล้วหม้อหนึ่งก็
หม้อละสองร้อย ตัดได้หน่อยเดียว
ตัดอืมตัดได้หน่อยเดียวอืม
สี่สิบห้าวันครั้งต้องจ้างเขาตัด
ใช่
หญ้ามันจะขึ้น
อืมอันนี้ก็แป๊บเดียวเนาะถ้าเกิดสำหรับว่าลูกค้ามีพื้นที่แบบเยอะๆเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ประหยัดแรงงานไปได้เยอะเลยมันก็คุ้มค่าต่อการลงทุนเนาะเครื่องนี้เครื่องนี้จะมีโฟในตัวด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว
ประหยัดแรงงานทุน
ยี่สิบสาม แรง สามารถตัดขึ้นเนินขึ้นเขาสบายเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณไก่มากเลยนะคะที่เสียสละเวลาส่วนตัวนะคะมาทดลองขับรถ OREC ของเรานะคะ อืมยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบาย